สวัสดีค่ะ สำหรับใครที่กำลังวางแผนสร้างบ้านสำเร็จรูป หรือกำลังรอคอยบ้านในฝันของตัวเองอยู่ เคยไหมคะ ที่รู้สึกกังวลว่า บ้านของเราสร้างถึงไหนแล้วทำเสร็จไปกี่เปอร์เซ็นต์ หรือแม้แต่ชำระเงินไปแล้วงานคืบหน้าอย่างไร วันนี้ Home Story Living ขอแนะนำระบบใหม่ล่าสุด ระบบติดตามการก่อสร้างบ้านสำเร็จรูปแบบเรียลไทม์ที่จะเปลี่ยนความกังวลให้กลายเป็นความมั่นใจ เพราะเราเข้าใจดีว่า บ้านไม่ใช่แค่สิ่งปลูกสร้าง แต่มันคือความฝันของคุณ ระบบของเราถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายมาก ลูกค้าจะได้รับลิงก์ส่วนตัวผ่านทาง LINE OA แค่คลิกก็สามารถดูความคืบหน้าบ้านของคุณได้ทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นงานโครงสร้าง ผนัง หลังคา หรือเก็บงานรายละเอียด ระบบจะแสดงแบบไทม์ไลน์พร้อมวันเวลา แนบรูปถ่ายหน้างานจริงให้เห็นกันชัดๆ รายงานสถานะการชำระเงินครบถ้วน และยังดูย้อนหลังได้ตลอดเวลาอีกด้วยค่ะ เราเคยมีลูกค้าท่านหนึ่ง คุณสิริพจน์ ซึ่งสั่งสร้างทั้งด้านพักและออฟฟิศพร้อมกัน ระบบก็สามารถแยกแสดงสถานะแต่ละโครงการชัดเจน ทำให้คุณสิริพจน์รู้สึกอุ่นใจมากๆ แม้ไม่ได้มาไซต์งานด้วยตัวเอง นี่คือสิ่งที่เราเชื่อว่า การให้ลูกค้าเห็นหน้างานจริงผ่านมือถือ คือหัวใจสำคัญของความโปร่งใส และความเชื่อมั่นที่ยั่งยืน หากคุณกำลังมองหาบ้านสำเร็จรูปที่ทั้งสวย มีคุณภาพ และติดตามได้ทุกขั้นตอน เชิญมาคุยกับเรา Home Story Living ค่ะ ให้เราสร้างบ้านในฝันของคุณ พร้อมความสบายใจทุกย่างก้าว
ทักหาเราได้ที่ LINE OA at sign home story living เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท โฮม สตอรี่ ลีฟวิ่ง ดอท คอม โทรหาเราได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สาม เจ็ด สาม ศูนย์ แล้วเจอกันนะคะ